ฝันเห็นแมวสีขาวมาคอเคลีย ฝันเห็นแมวสีขาวมาคอเคลีย เลขนำโชค หนึ่ง เก้า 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 หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ฝันเห็นแมวสีขาวตัวใหญ่ แปลว่าจะมีเคราะห์อาถรรพ์ จะเกิดเคราะห์อาถรรพ์บางอย่าง ให้ระวังถูกทำเสน่ห์ ถูกคุณไสยมนต์ดำ ระวังจะเจอมิจฉาชีพฉ้อโกงเงิน ระวังถูกหลอกลวงจากพวกที่เป็นมิจฉาชีพออนไลน์ มีคนอิจฉาริษยาที่ท่านดีเด่นเกินหน้าเกินตา จะถูกชาวบ้านคนในวงงานนินทาว่าร้าย เพราะเขาริษยาที่ท่านดีเด่นเกินหน้าเกินตา ฝันในลักษณะนี้ให้แก้เคล็ดโดยการไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม จะมีโชคลาภ จะถูกหวย ได้เงินก้อนโต ฝันเห็นแมวสีขาวเนี่ยจะต้องระมัดระวัง คนอิจฉาริษยาทำคุณไสยสาปแช่งค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณากรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอ๋จะติดต่อค่าดูดวง สามร้อย ห้าร้อย ค่าทำนายฝัน สองร้อย ท่านที่เข้ามาครั้งแรกฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ